มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอปลาพูดแล้วนะคะ หลังเจ้าของที่ถ่ายคลิปโบยทำขยะเกลื่อนเพราะคนดัง เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 63 นะคะ มีคลิปของชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นลูกของเจ้าของที่ดินที่ติดกับลุงพล จุดที่เป็นลานมันของชาวบ้านที่บ้านกกตูม ซึ่งลุงพลขอใช้สถานที่ในการตั้งเต็นท์ต้อนรับหมอปลานะคะ โดยเนื้อหาในคลิปได้มีการระบุทำนองว่าที่ดินของเจ้าของ ถูกคนดังมาขอใช้พื้นที่โดยมีขยะไปวางเกลื่อน และไม่พอใจที่มีการมาตัดกิ่งไม้ที่ล้ำออกมานอกที่ดินเนื่องจากมีการติดตั้งเสาไฟฟ้า เพื่อเดินสายไปที่บ้านของลุงพลค่ะ ทั้งนี้นะคะ ช่วงสายเจ้าของที่ดินการไฟฟ้า ได้มีการเข้ามาพูดคุยกันที่ลานมันนะคะ ซึ่งมีลุงพลเข้าไปเจรจาด้วย ไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ จึงบันทึกภาพอยู่ห่างๆ โดยการเจรจาจบลงด้วยดีค่ะ ทางเจ้าของที่ดินเพียงไม่พอใจในเรื่องของการที่การไฟฟ้ามาตัดต้นไม้พวกกิ่งของต้นมะม่วงมะขาม ที่ยื่นออกมาค่ะ เพื่อไม่ให้ขวางการเดินสายไฟและมีการย้ายหม้อไฟฟ้าของลานมันนะคะ ซึ่งอยู่ห่างออกไปไกล อย่างไรก็ตามเมื่อเจรจากันจบแล้ว ทางเจ้าของลานมันก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับลุงพล เพราะว่าลุงพลก็ซื้อที่ดินกับตนและเอ็นดูเห็นใจลุงพลมาโดยตลอดค่ะ นายชัยพลวิภาลุงน้องชมพู่เปิดเผยว่าวันนี้นะคะ คนเดินทางมาให้กำลังใจค่อนข้างเยอะ มีแต่กำลังใจดีๆเข้ามานะคะ ก็มาทุกรูปแบบของกำลังใจ ส่วนตัวก็ได้ปรับพื้นหน้าบ้าน เพราะว่าฝนเริ่มหยุดแล้วนะคะ ช่วงสายๆก็ตกใจนิดหน่อยหลังจากตนเองกลับมาบ้านเห็นข้างบ้านสภาพเปลี่ยนไป ต้นไม้บางส่วนถูกตัดออกไปนะคะ ซึ่งเกิดจากการเดินสายไฟที่มาบ้านของตนนะคะ ในขณะนี้ได้เจรจากับเจ้าของที่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตัวรู้จักกับเจ้าของที่ดินดี ท่านเป็นคนใจดี ตั้งแต่ตนรับจ้างกรีดยางให้กับเจ้าของที่ดิน ตอนนั้นตนก็ได้อาศัยเถียงนา ในที่ดินแห่งนี้เอาไว้อาศัย ส่วนไฟฟ้าตนใช้ของที่ลานมัน โดยให้ตนจ่ายค่าไฟฟ้ามาโดยตลอด ซึ่งก็ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน ส่วนที่ระบุว่ามีการล้ำที่ดินตนก็มีแค่ปลูกต้นหญ้าเอาไว้ ซึ่งสามารถขุดออกไปได้เพราะว่าตนเองปลูกไว้ เพื่อให้เป็นเขตแดน แต่หากเจ้าของที่ดินอยากให้เอาออกตนก็พร้อมทำตาม ที่ดินบ้านตนก็ซื้อจากเจ้าของลานมัน ตนเองได้เจรจาคุยกันด้วยดีและได้ขอโทษไปแล้วซึ่งตนก็รับปากจะทำความสะอาดให้ ตอนนั้นแม่ถอนก็ไปขออนุญาตให้ก่อนหมอปลามา สิ่งที่เจ้าของที่ดินไม่พอใจน่าจะมีส่วนจากการที่ตนใช้ที่ดินวันที่ 4 สิงหาคม 63 และตนปล่อยไว้ 2-3 วันจนมาเกิดเรื่อง ตนก็ได้รับปากว่าจะเก็บขยะในพื้นที่ให้ทั้งหมด เจ้าของที่ดินถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเจ้าของก็ไม่ได้โกรธอะไร ส่วนเรื่องตัดต้นไม้เจ้าของที่ดินได้คุยกับการไฟฟ้าแล้วซึ่งก็เจรจากันจบแล้ว ส่วนคลิปไลฟ์ตนเองไม่ได้ดูไม่ถือสาเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนย่อมมีความรู้สึกได้นางสมพรหลาโพป้าน้องชมพู่กล่าวว่า ตนคิดว่าไม่เป็นอะไรซึ่งกรณีขอใช้ที่ดินตรงนั้นตั้งใจจะเก็บกวาด แต่กว่าจะเก็บเต็นท์เสร็จก็ค่ำของวันที่ 5 สิงหาคม 63 และตนก็ไม่ได้มีใครมาช่วยมากมีแค่ลุงพล กับทีมอมรินทร์มาช่วย 4-5 คนส่วนขยะก็กองเอาไว้ หลังจากนั้นก็ไปที่จังหวัดอุบลทำให้ไม่ได้อยู่ที่บ้านช่วงเช้าตนกับลุงพลก็มาเก็บตอนนั้นไม่รู้ว่ามีปัญหา ช่วงสายๆตนถึงรู้เรื่อง ส่วนเรื่องตัดไม้ก็คุยกับการไฟฟ้าแล้วซึ่งเจ้าของที่ดินเองไม่ได้ติดใจอะไรซึ่งตนไม่ได้คุยโดยตรงเห็นลุงพลเข้าไปเคลียร์ส่วนตัวไม่เคยมีปัญหากัน ตอนนี้คิดว่าน่าจะจบลงแล้วแต่อาจจะช้าหน่อย ทีมข่าวสอบถามวัชรินทร์ ก่งแก่นเท้าหรือว่าพ่อแบมคนที่อยู่บ้านตรงข้ามของลุงพลเปิดเผยว่าวันที่ 4 สิงหาคม 63 วันที่หมอปลามาตนเองก็อยู่บ้านวันนั้นคนเยอะรถเยอะ ซึ่งฝนค่อนข้างที่จะตกหนัก รถก็เลยต้องจอดริมถนนการมาของคนจำนวนมากๆตนคิดว่าปัญหาก็มีเพียงการทิ้งขยะเท่านั้นตอนนั้นเองตนก็นำถังขยะมาไว้หน้าบ้านเอาไว้ริมถนนเพื่อให้คนที่มาได้ทิ้งขยะลงไป วันนั้นอีกอย่างคนที่ขับรถผ่านไปมาอาจจะลำบากเล็กน้อยเพราะว่ารถจอดเยอะ ส่วนเรื่องเจ้าของที่ดินตนก็ทราบเพียงว่ามีเรื่องราวกับการไฟฟ้าแต่ตนไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไร ต้องให้เจ้าของเป็นฝ่ายตอบเองส่วนเรื่องเสียงหัวค่ำ อาจจะมีเสียงให้กำลังใจลุงพลบ้างแต่เมื่อตกดึกก็เงียบลงไม่มีอะไรมากมาย หมอปลาชี้แจงกรณีดังกล่าวว่าขณะที่เดินทางไปถึงได้สอบถามลุงพลแล้วนะคะว่า สถานที่บริเวณนี้ใช้ได้หรือไม่โดยลุงพลบอกว่าเจ้าของที่ดังกล่าวเป็นคุณครู ซึ่งเป็นคนที่ดีมากๆให้ความเมตตากับครอบครัวของลุงพลและทุกๆคนตลอดมา ตนยังบอกกับลุงพลว่าหายากนะต้องทำให้ดีกับคนดีๆอย่างนี้ต้องทำให้ดีอย่าให้เกิดความเดือดร้อนแก่เจ้าของที่ ในข้อเท็จจริงแล้วที่ตนเดินทางไป ก็ไม่ต้องการที่จะไปรบกวนหรือว่าเบียดเบียนใคร เราได้เตรียมการทุกอย่าง เรื่องไฟฟ้าเราก็เตรียมแบตเตอรี่ไปถึง4ลูก โดยไม่อยากที่จะไปรบกวนใคร แต่ระหว่างนั้นก็คงจะเห็นแล้วว่าแฟนคลับเยอะ จำนวนมากที่เดินทางมาก็อาจจะเผลอเข้าไปใช้น้ำหรือว่าประเด็นอื่นๆ ซึ่งจริงๆแล้ว ตั้งแต่ไปถึงและเดินทางกลับ ตนจะให้ทีมงานถ่ายวิดีโอเอาไว้ทั้งหมด ทั้งตอนไปถึงและก่อนกลับ แต่ก็อาจจะมีหลงหูหลงตาไปบ้าง ซึ่งต้องกราบขออภัยด้วย สำหรับลุงพลเองก็มีนัดหมายหลายอย่างจะเห็นว่าแทบไม่ว่างเลย ก็อาจจะมีหลงหูหลงตาไปบ้าง ซึ่งตนก็ได้โทรศัพท์พูดคุยกับลุงพลทำความเข้าใจ และพูดคุยกับเจ้าของที่ดินดังกล่าวไว้เรียบร้อยแล้ว อาจจะเกิดความเข้าใจผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเสาไฟฟ้าและตัดต้นไม้นั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตนเลย แต่ก็ต้องกราบขออภัย ตนไม่มีเจตนาอย่างที่กล่าวมาข้างต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ